ส่งความหักความคิดถึงลอยไป กับสายลมที่ผ่านทาง คนที่อยู่ทางไกลยังคิดถึงไม่ห่าง รอนับวันจะกลับไป เธออยู่ทางนั้นเธอจะคิดถึงกันพ้องก็ บ่ ได้เจอกันจาดเมิน เป็นจะได้สบายดีไหม ก็เอิญคือโทร มาบอกสักกำ จวบจนเวลาอย่างเข้าเมษา ปีใหม่ คนบ้านเฮาเป็นไทยจัดแต่งแป้งครัวปั่นฝ้ายมัดมือเพื่อรอลูกหลานปิกไปดำหัว เมินเมินจะได้ ปะกัน สิ้นผ้าไหม ซื้อไว้เมินแล้วนา ตั้งใจว่าจะฮื้อแม่ใส่ เตียวสะดอกับเสื้อหมอหอมเกียมไว้ ไข่หันป่อใส่ก็ท่าจะเปิง หากสายลมที่พาความรักฉันไป กระทบใครระหว่างทาง ช่วยส่งกำลังใจให้คนที่เขาคิดถึงบ้าน ให้ได้กลับไปหาคนที่รอ
ครับและเมื่อทุกท่านพร้อมแล้วนะครับขอเชิญทั้งสองท่านนะครับลั่นกลองเปิดงานโดยตีกลองเป็นจังหวะสามครั้งได้เลยครับขออนุญาตนับถอยหลังนะครับหนึ่งสอง สาม
ค่ะ พิธีเปิดนะคะการประกวดคนรุ่นใหม่นะคะระดับจังหวัดจังหวัดสมุทรสงครามและจังหวัดราชบุรีนะคะก็เสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วนะคะในลำดับนี้ขออนุญาตให้อยู่ที่เดิมนะคะขออนุญาต
ควานทองนี้ จะรำลึกนิรันดร์ไป พระพักตรีหลวงทรงพระเมตตายิ่ง ปกเกล้าทุกสิ่งเวลา ได้ลงเสด็จสู่สวรรคาลัย ขอพระองค์ แผ่นฟ้าโลกรี คุ้มครอง ไทยมั่น แผ่นดินนั้น ร่มเย็นเพราะพระองค์ ทุกหยาดน้ำตาปืนพื้นดินไทย คือความภักดีที่ไม่คลายส่ง ด้วยรักแท้และในใจ คน
อ๋ออ๋ออ๋อไม่ต้องไม่ต้องกินเลยมา เออ ยิ่ง พิมพ์อายุเยอะแล้วนะ อ่ะต้องยืน อ่ะทุกคนนี้ เดี๋ยว อี ให้เยอะเปล่า
ไอ้เจ้าหน้าบางเนี่ย
มา
เออ
โอเค อ๋อ thank you สงสัยต้องกลับไปเล่นเป็นลิงเหมือนเดิมแล้วเพราะว่าบทพลักษ์อย่างนี้ไม่เหมาะเลยพลักษ์ส่งส่งน้ำอย่างนี้ไม่ไม่โอเคพระรามเป็นไงโอ้โหพระรามก็พอกันค่ะเส้นหมี่ติดข้างปากค่ะฟันลอยตั้งหาก หนุมานเป็นไงคะวันนี้เก่งมากแผนฤทธิ์เก่งมาก